สวัสดีค่ะ พบกับไก่นะคะ เช่นเคยจ้าวันนี้ไก่พามาที่น้ำตกห้วยโรงจังหวัดแพร่นะคะ อยู่ที่อุทยานแล้ว คนไม่มี <laughs> นะคะ ตอนนี้คนไม่มี เดี๋ยวไก่จะให้ดูว่าน้ำตกเป็นยังไง มันก็จะเหมือนน้ำตกทั่วไปนะเนาะแต่ว่าที่นี่เขาว่าสวยอะ่ะ
ฝั่งนู้นยังไม่ไหลไป มันก็ตก
ตอนนี้น้ำใสมาก แต่ว่าปริมาณน้ำไม่เยอะนะคะ อยู่ที่น้ำตกห้วยโรง น้ำปีนี้ก็จะน้อยนิดนึงนะคะ ที่น้ำตกห้วยโรงอ่ะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่มีเลย เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดเนาะ เราก็เอาแค่บรรยากาศน้ำตกแค่นั้นก็พอนะคะ บรรยากาศก็ เงียบเหงา 2 ปีที่ผ่านมาคนจะคึกคืนนะคะ ที่อุทยานนี้คนจะแน่นมาก แต่ณตอนนี้ก็คือโควิดมาเนาะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ไม่มีคนนะคะ ที่อุทยานนี้ก็มาเที่ยวมาดูได้ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ บรรยากาศก็ดีนะคะ ดีมากเลย มันจะเป็นธารน้ำเล็กๆนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยุงเยอะ ยุงเยอะมากเลย ต้นสักเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ ต้นสักอย่างเยอะ ธรรมชาติมาก อากาศแบบดีสุดยอดอะค่ะ ตกเล็กๆ แต่ก็ได้ฟีลได้บรรยากาศมากนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ไก่ก็กำลังจะกลับแล้วนะ มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก นะคะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆ ก่อนหน้านั้น3 ปีที่แล้วอ่ะ คนจะเยอะ แล้วก็น้ำตกอ่ะ น้ำอ่ะจะเยอะกว่านี้นะ แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละ เป็น หน้าโควิด โรคระบาดก็ไม่มีคนมาเที่ยวกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ อันนี้คือสาวๆที่มาเที่ยวน้ำตกห้วยโรงนะจ๊ะ น่าจะเป็นสาวแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> คงไม่ใช่คนไทย โอเค เราจะกลับกันแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน